เคยได้ยินคนที่แก่กว่าเราบ่นบ้างไหมว่า สมัยก่อนของมันถูกกว่านี้ ไอ้ของที่ขายอยู่ทุกวันนี้มันแพงขึ้นเพราะเงินเฟ้อ ว่าแต่ว่าเงินเฟ้อมันคืออะไร แล้วมันเกิดขึ้นได้ยังไง รู้จริงเศรษฐกิจไทย เงินเฟ้อคือภาวะที่สินค้าและบริการโดยทั่วไปมีราคาสูงขึ้นเรื่อยๆ ยกตัวอย่างเช่น ราคาก๋วยเตี๋ยวที่เคยอยู่ชามละ 25 บาท เงินของเรา 100 บาท สามารถซื้อก๋วยเตี๋ยวได้ 4 ชาม แต่ปัจจุบันราคาก๋วยเตี๋ยวขึ้นเป็นชามละ 50 บาท เงินของเรา 100 บาท สามารถซื้อก๋วยเตี๋ยวได้เพียงแค่ 2 ชามเท่านั้น หรือพูดง่ายๆก็คือ เงินเฟ้อทำให้เงินของเรามีค่าน้อยลง หรือทำให้เราซื้อของได้น้อยลงนั่นเอง ซึ่งสาเหตุเกิดมาจาก 1. ต้นทุนในการผลิตสินค้าสูงขึ้น เช่น ราคาวัตถุดิบสูงขึ้น ค่าแรงสูงขึ้น ราคาน้ำมันสูงขึ้น ค่าขนส่งก็สูงขึ้นตาม เมื่อต้นทุนสูงขึ้น คนขายได้กำไรน้อยลง ก็เลยขึ้นราคาซะเลย 2. ความต้องการสินค้าเยอะขึ้น ยกตัวอย่างเช่น เมื่อคนหลายๆ คนมีรายได้มากขึ้น แต่ละคนก็อยากจะซื้อสินค้ามากขึ้น แต่ของก็ยังมีจำนวนเท่าเดิม ทำให้ต้องแย่งกันซื้อ จนของผลิตไม่ทัน ทำให้คนขายถือโอกาสนี้ขึ้นราคา จึงทำให้ของราคาแพงขึ้น 3. จากการคาดการณ์ว่าของจะแพงขึ้น เมื่อทุกคนเคยชินกับของที่แพงขึ้นเรื่อยๆ ก็เลยมั่นใจว่าอีกเดี๋ยวของก็จะแพงขึ้น คนซื้อก็รีบซื้อของตุนเอาไว้ก่อนของจะขึ้นราคา ส่วนคนขายก็ขึ้นราคา เพราะคาดว่าต้นทุนจะแพงขึ้น ของมันก็เลยแพงขึ้นจริงๆ เช่นนี้นี่เอง